สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับแนวทางดับหลักร้อยจะมีสองตัวและก็หนึ่งตัวอาจจะมีหลุดและมีเข้านะครับก็ลองพิจารณาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับสามหกนะครับเป็นดับมาที่เก้าหลักร้อยนะครับสามหกดับอยู่ สิบหกพฤศจิกายนแปดและเก้าดับตรงนี้เก้าหลุดดับเลขแปดดับอยู่นะครับหนึ่งธันวาสี่และหกดับมาที่ศูนย์นะครับศูนย์ดับอยู่เอ่อสี่และหกดับอยู่สิบหกธันวาครับห้าหนึ่งดับมาที่เจ็ด ห้าหนึ่งดับอยู่นะครับมาดูสามสิบธันวา ศูนย์ ศูนย์หกดับมาที่ห้า ศูนย์หกดับอยู่สิบเจ็ดมกราแปดดับมาที่เก้า แปดดับอยู่เอ่อหนึ่งกุมภาสี่แปดดับมาที่ศูนย์ สี่แปดดับอยู่แล้วก็หนึ่ง สิบหกกุมภาสามและห้าดับนะครับตรงนี้สามหลุดห้าดับอยู่นะครับหนึ่งมีนาครับผมหนึ่ง ห้าดับมาที่หก หนึ่งและห้าดับอยู่สิบหกมีนาหนึ่ง เก้าดับมาที่หก หนึ่ง เก้าดับอยู่เอ่อหนึ่งเมษาหนึ่งดับมาที่สี่ หนึ่งดับอยู่สิบหกเมษานะครับเก้าดับมาที่ห้า เก้าดับอยู่สามและเจ็ดนะครับสามและเจ็ดดับมาที่หนึ่งนะครับสองพฤษภานะครับสามและเจ็ดดับอยู่แล้วก็สิบหกพฤษภาแปดดับมาที่หก แปดดับอยู่นะครับหนึ่งมิถุนาสี่และเก้าดับมาที่ห้า สี่และเก้าดับอยู่แล้วก็สิบหกมิถุนาเจ็ดดับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ